รอตรงรอตรงก่อนพี่พี่ก่อนเนี่ย ตรงมา รอตรง เออมามาเดี๋ยวเจ้าเบิ้งเดี๋ยว มาทำมันเห็นมันเลย แล้วพูดห่างหลายอยู่ ยาวมายาวมา ยาวมา ดีโกงมาแล้ว
บอกเราหักไส้พุ่นน่ะ
เดินเดินเดินเดี๋ยวเดินนานแล้วมันต้องบนห้างอยู่
หักไส้พุ่น
จากบนห้างอยู่ปุ่นอ่ะ
ก่อนนะ
เออแอบตะพุ่น เออแอบพุ่นหลายๆวันโยกโยกไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ดู เออ
Vad är det nu då?
นะ ไปมาทัดได้ดอกมาท้า รถ
Jag ska ropa på farbror.
จะเฝ้าไปรถท้าอยู่เบอร์ไปยังตอนนี้
Jag har smart in i taket
มามามาห่างห่างรอตรงตรงตรงมาก่อน
ฮะ
ตรงมา
Ja, med allt på film.
ตรงมา ตรงมาห่าง ห่าง
Jag vill ha allt att visa sen.
ตรงตรงตรงมาเลย ตรงมาตะมีขวาแล้วหักซ้ายไว้รถตรงตรงมา ตรงมา ไปเลยไปเลยเออหักซ้ายไว้หักซ้ายไว้ก่อนนะ ซ้ายหลายซ้ายหลาย ซ้ายหลาย ซ้ายอีกซ้ายอีก ไปตรงไปตรงไป รอตรงมา
เอาสวัสดีจ้า
ตรงมาตรงมา ไม่อย่าตรงไม่อย่าตรงไม่อย่าตรง เย็ด อ๋อเย็ดอยู่เออไปเลย เอามายาวมา
งึดอยู่ได้แต่นะ
ใส่ไว้ใส่ไว้ ไปตรงไปตรงไป เออจะไว้เพิ่นเทียบไม่ได้ดอกเดินเดินงานไปเทียบไม่มาเนี่ย
เอา ดาริงโกบดพุ่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
Ja, de är otroliga.
อืม
De är otroliga. Jag får bara hämta lite.
<laughs> Hämta din
ว่าเขาก็ดีเนี่ย
ว่ามีสอง
เดี๋ยวล้างรถเนี่ย
ว่ามีสองมา
พอแล้วเตี้ย
เดี๋ยวจอดก่อน
พอไป
วันนั้นขอดอกจอดก่อน เจ้าว่าได้รถมาเด้อ
นะ
ว่าได้รถโอ้โห
บ่ รถบ่มี
รถตัวนี้
รถอยู่บ้านนั้นนั่นคุณเอาไปใส่
พอล้างนั่นก็บอกมาเตียนล้างพลาสติกอ่ะ
ลาลากับบ่อยู่
ล้างกับบุยูอีกโอ้
อาอันอยู่ไก่เฮ็ดจังได๋พุ่นน่ะ บ่ข้าวมาแท้คันอยู่ไก่เฮ็ดไดเจ้ารถไปไว้ก่อน
เดี๋ยวจอดก่อนเบิ่ง
ฝากไว้
เบิ่งสถานที่ก่อน มาเจ้ารถมาครับรถมานี่